ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองยิ่งดื่มยิ่งดี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูประโยชน์ของนมถั่วเหลืองยิ่งดื่มยิ่งดีกันค่ะ นมถั่วเหลืองนะคะเป็นอีกหนึ่งอาหารที่คนรักสุขภาพนิยมทานเพราะอุดมไปด้วยคุณประโยชน์หลากหลายด้านมีคุณค่าทางโภชนาการไม่แพ้กับนมวัวช่วยให้อยู่ท้องไม่แพ้อาหารมื้อหลักเลยนะคะ แถมยังหาซื้อได้ง่ายและราคาก็สบายกระเป๋าค่ะนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ที่วางขายทุกเช้าตามท้องตลาดซึ่งนอกจากจะอิ่มท้องแล้วผู้บริโภคยังได้รับสารอาหารนับไม่ถ้วนเรียกได้ว่านมถั่วเหลืองราคาหลักสิบแต่ให้ประโยชน์หลักล้านกันเลยทีเดียวนะคะเรามาดูกันค่ะว่าประโยชน์ของนมถั่วเหลืองยิ่งดื่มยิ่งดีนั้นจะมีอะไรกันบ้าง 1. ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองช่วยให้ผิวพรรณดี ในนมถั่วเหลืองมีฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนในเพศหญิงหากรับประทานเข้าไปจะทำให้ผิวใสละเอียดเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยที่อยากมีผิวพรรณดีโดยเฉพาะผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่จะมีปริมาณของฮอร์โมนเอสโตรเจนน้อยลงค่ะ 2. ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วน ในนมถั่วเหลืองจะมีไฟเบอร์และโปรตีนสูงเมื่อดื่มเข้าไปเพียงหนึ่งแก้วจะทำให้อยู่ท้องและทำให้อยากอาหารน้อยลงได้ค่ะ 3. นมถั่วเหลืองลดอัตราเสี่ยงภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดนมถั่วเหลืองมีส่วนในการลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกายและยังสามารถลดระดับไตรกลีเซอไรด์หรือกรดไขมันตามเส้นเลือดและหลอดเลือดได้ดีลดอัตราเสี่ยงภาวะไขมันอุดตันในกลุ่มผู้ป่วยที่มีระดับไขมันในร่างกายสูงหรือผู้ที่เป็นโรคอ้วนได้ค่ะ 4. นมถั่วเหลืองมีสารต้านอนุมูลอิสระ จากการวิจัยได้มีการกล่าวว่านมถั่วเหลืองสามารถต้านทานมะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เช่นมะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งปากมดลูกค่ะ 5. ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน นมถั่วเหลืองมีปริมาณแคลเซียมสูงทำให้มวลกระดูกหนาขึ้น นมถั่วเหลืองมีส่วนช่วยในการลดปริมาณการละลายแคลเซียมและช่วยลดภาวะกระดูกพรุนได้ดี อีกทั้งวิตามินอื่นๆในนมถั่วเหลืองยังเป็นส่วนสำคัญในการซ่อมแซมกระดูกและฟันได้ดีอีกด้วยค่ะ 6. ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองแก้ปัญหาท้องผูก นมถั่วเหลือง1กล่องหรือประมาณ100กรัมมีปริมาณไฟเบอร์ที่เพียงพอที่จะกระตุ้นการขับถ่ายในร่างกายโดยผู้ที่ท้องผูกควรดื่มนมถั่วเหลืองในตอนเช้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนตัวของกากอาหารในลำไส้ หากเป็นไปได้ให้ต้มถั่วเหลืองรับประทานเองโดยให้ถั่วเหลืองอยู่ในลักษณะเต็มเมล็ดเพราะวิธีนี้จะได้ไฟเบอร์ที่สมบูรณ์กว่าแบบคั้นเป็นเครื่องดื่มค่ะ 7. นมถั่วเหลืองเสริมสร้างระบบประสาทและป้องกันโรคนิ่ว เลซิทีนในนมถั่วเหลืองถือเป็นสารสำคัญที่มีผลต่อการทำงานของระบบประสาทและสมองช่วยเพิ่มการเรียนรู้และการจดจำในวัยเด็กและวัยสูงอายุได้ นอกจากนั้นทำหน้าที่ลดไขมันในถุงน้ำดีและลดการจับตัวเป็นก้อนของน้ำดีอันเป็นสาเหตุสำคัญของโรคนิ่วได้อีกด้วยค่ะ 8. นมถั่วเหลืองช่วยลดระดับน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวาน มีการวิจัยพบว่าการดื่มนมถั่วเหลืองช่วยลดระดับน้ำตาลในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานได้ ถั่วเหลืองเป็นพืชที่ช่วยรักษาปริมาณน้ำตาลในเลือดได้ดีที่สุดค่ะ 9. ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองรักษาระดับฮอร์โมนให้คงที่ เป็นที่ทราบกันดีว่าระดับฮอร์โมนในร่างกายมนุษย์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะฮอร์โมนของเพศหญิงในช่วงมีประจำเดือน ซึ่งจะมีความแปรปรวนของระดับฮอร์โมนในร่างกายค่อนข้างมาก ส่งผลต่ออารมณ์ ซึ่งสารอาหารในนมถั่วเหลืองจะเป็นอีกหนึ่งตัวการสำคัญที่ช่วยปรับสภาพของฮอร์โมนในช่วงมีประจำเดือนให้คงที่ ลดอาการไม่สบายตัว อาการหงุดหงิด อาการแห้ง หรืออักเสบของช่องคลอดได้อีกด้วยค่ะ ดื่มนมถั่วเหลืองให้โทษต่อร่างกายหรือไม่ จะเห็นได้ว่านมถั่วเหลืองเป็นเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมากมาย อย่างไรก็ตาม แม้ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองจะมากเพียงใด แต่หากรับประทานเกินพอดี ก็อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ โดยมีงานวิจัยระบุว่า หากเพศชาย ดื่มนมถั่วเหลืองในปริมาณมากๆ ในทุกๆวัน จะเป็นการเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง หรือเอสโตรเจนในร่างกายมากเกินไป ส่งผลต่อระดับฮอร์โมนเพศชาย ทำให้ผลิตอสุจิได้น้อย และเสี่ยงต่อการเป็นหมันในอนาคต นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยที่ทดลองกับหนู โดยฉีดนมถั่วเหลืองเข้าไปในตัวของสัตว์ ทดลองในปริมาณมาก พบว่าหนูมีภาวะเจริญเติบโตเร็วผิดปกติ ซึ่งในกรณีนี้เทียบได้กับการดื่มนมถั่วเหลืองมากเกินไปในวัยเด็ก จะทำให้เข้าสู่วัยหนุ่มสาวเร็วเกินไป ส่งผลต่อพัฒนาการทางร่างกายได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม แม้การดื่มนมถั่วเหลืองจะมีผลข้างเคียงอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับคุณประโยชน์มหาศาล นอกจากนั้นยังไม่มีงานวิจัยใดรองรับว่าการดื่มนมถั่วเหลืองในปริมาณที่เหมาะสมวันละ1กล่อง จะไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ดังนั้นการดื่มนมถั่วเหลืองจึงถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นต่อคนทุกเพศทุกวัย เพียงแต่ต้องรับประทานให้เหมาะสม และรับประทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารให้ครบถ้วนทุกหมู่ค่ะ นมถั่วเหลืองแบบกล่องดีจริงหรือ หลายคนอาจไม่มั่นใจในนมถั่วเหลืองแบบกล่อง แต่ไม่ต้องห่วง ผลิตภัณฑ์แบบกล่องไม่ทำให้เกิดอันตราย หรือทำให้สารอาหารหายไป เพราะมีการวิจัยออกมาแล้วว่าการบรรจุนมใส่กล่องนั้นปลอดภัยแน่นอน แต่ถ้าอยากได้สารอาหารครบถ้วนจริงๆ เราต้องทานอาหารหลักให้ครบทั้ง5หมู่ และออกกำลังกายร่วมด้วยรับรองว่าสุขภาพดี หุ่นดี ไกลโรคอย่างแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับประโยชน์ของนมถั่วเหลือง ยิ่งดื่มยิ่งดี คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ